สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel นะคะเหมือนเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมไปฟังความฝันของคุณป้านะคะ คุณป้าฝันดีนะคะท่านผู้ชมก็เลยมาเล่าบอกแอดฟังนะคะแอดก็เลยอยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังพร้อมๆกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ ก็กำลังใจของแอดก็มาจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณป้าพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ติสักทากิกัดก็แม่ก็แม่งอกงอย
จะอย่าได้เจ้ากับบ้านอย่าได้เจ้าอ๋อ
เออช่วยได้จบ จ้า
จ้ะเด็กสอบไทยยังนะ
ติสักทำแม่กิลุยกัดก็แม่เจ
อ๋อจ้ะ
เวนโนตะคลวนก็บัด
โนตะคลวนเก้าบัต
จ้า
อ๋อ
แต่ก็มันนี่อัดเยอะอย่างน่านี่อัดเกาสูตรไอ้กัดหักอัดเกาหาเจนะ
อ๋อค่ะ
ไอ้ก็เอาเขาดอกช่วยอัดท้องเจ
อ๋ออยากให้ เอฟ ซี ช่วยตีความฝันใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวแอดก็จะแปลความฝันของคุณป้าให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะคะคุณป้าบอกว่าเมื่อคืนคุณป้าก็ฝันนะคะ ฝันเห็นคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
จ้า
มาหาคุณป้าใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วก็คุณป้าก็เห็นว่า คุณยายโดน
กัดต่อจ้า
ตัดคอมีคนตัดคอคุณยายทิ้งใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วก็เหลือแต่ตัวใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ ก็คุณป้าก็ฝันแปลกมากๆนะคะท่านผู้ชม
จ้า โอ้ยดิบือบอสิเจ
น่าจะมาให้ ปัญหากับคุณป้าเนาะตี
จ้า
ตีตัวเลขค่ะคุณป้า
มาดิกีสี่สิบเอ็ดทับสี่สองเจ็ด
อ๋อก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านช่วยตีความฝันของคุณป้าดูนะคะเพราะว่าคุณป้าก็เคยฝันแม่นมาแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าคุณป้าก็หายไปนานเนาะคุณป้าเนาะ
หายไปนาน
ไปอยู่ไหนมาคะคุณป้า
<laughs> ที่ชลบุรี
ไปอยู่ชลบุรีเพิ่งมาใช่ไหมคะ
เพิ่งมา
อ๋อไปอยู่กับ ลูกใช่ไหมคะอ๋อ
เออลูกลูกชาย
ไปอยู่กับลูกชายที่ชลบุรีนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้เห็นคลิปของคุณป้าเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าคุณป้าก็ไปหลายเดือนค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
พอดีคุณป้ากลับมาบ้านแล้วก็ฝันดีก็เลยมาเล่าบอกแอดฟังนะคะอยากจะให้แอดนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟัง ด้วยกันนะคะท่านผู้ชมก็ฝันเห็น เดี๋ยวแอดจะทวนอีกรอบนะคะก็ฝันเห็นคุณแม่ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะมาหาคุณป้าค่ะ
จ้ะ
แล้วก็คุณป้าก็มอง เห็นคุณยายเนาะ
จ้ะ
คุณยายอยู่ๆก็ มีคนตัดคอคุณยายทิ้ง
จ้ะ
คอหาย
คอหาย
คอหายเหลือแต่ตัวเนาะ
เหลือแต่ตัว
เลือดออกเยอะไหมคะคุณป้า
เลือดออกเยอะเลย
เลือดออกเยอะเลยใช่ไหมคะแสดงว่าถ้าฝันแบบนี้น่าจะมีโชคค่ะคุณยายน่าจะ
อืมจ้ะ
มาให้ปัญหาคุณป้าตี ตีเป็นตัวเลขค่ะน่าจะมาให้โชคลาภกับลูกหลานเลยค่ะคุณป้าเนาะ
จ้ะจ้ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยตีความฝันของคุณป้านะคะ
จ้ะ
เพราะว่าถ้าเอสตีเอสก็จะตี แล้วคุณป้าตีเป็นตัวไหนคะคุณป้าให้คุณป้า
ห้า
ให้คุณป้าตีก่อนเอสค่ะ
เก้าศูนย์กับเก้าห้ามั้ง
อ๋อคุณป้าจะตีเป็นเก้าศูนย์กับเก้าห้าเนาะ
เออกับห้าห้าเก้าศูนย์อ๋อ
ถ้าสามตัวก็ห้าเก้าศูนย์เนาะคุณป้าเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าหัวก็ห้า
จ้ะ
หัวก็ห้า คอก็เป็นเลขเก้าเนาะ
จ้ะ
แล้วก็คนตายไปแล้วก็เป็นเลขศูนย์ คุณยายที่ว่าตายไปแล้วเนาะ
จ้ะ
คนตายก็จะตีเป็นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม แล้วก็หัวก็จะเป็นเลขห้านะคะ
จ้ะ
แล้วก็คอเป็นเลขเก้านะคะ คุณป้าก็ตีได้สามตัวเนาะ
จ้ะ
ห้าเก้าศูนย์หรือไม่ก็เก้าห้าศูนย์ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยกันตีความฝันของคุณป้าดูนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ
อ๋ออ๋อ
ถ้าเอสตีเอสก็ตีเหมือนคุณป้าค่ะ ก็ คอก็เป็นเลขเก้าหัวก็ห้าเก้าห้าห้าเก้านะคะ แล้วก็ คนตายไปแล้วก็เป็นเลขศูนย์เนาะ ถ้าสามตัวก็ห้าเก้าศูนย์หรือไม่ก็ เก้าห้าศูนย์นะคะ ท่านผู้ชม ก็ลองตัดหน้าตัดหลังดูนะคะ ตัดเล่นสองตัวนะคะ ก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้าเนาะ มีสามหางเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
จ้ะ เพราะว่าก็ฝันดีเนาะป้า ถ้าฝันเห็นเลือดก็จะมีโชคใช่ไหมคะป้า
จ้ะมีเลือดเยอะ
แล้วแล้วเลือดติดตัวคุณป้าไหมคะ
โอ้เยอะเลยเลือด
โอ้ติดตัวเยอะเลยใช่ไหมคะ
นะ
แสดงว่างวดนี้คุณป้าจะได้โชคค่ะ คุณป้า คุณป้าบ้านเลขที่เท่าไหร่คะป้า
สี่สิบเอ็ดทับสี่
สี่สิบเอ็ดทับสี่
จ้ะ
อ๋อ บ้านเลขที่ของคุณป้าก็สี่สิบเอ็ดทับสี่นะคะ ท่านผู้ชม แล้วคุณยายอายุเท่าไหร่เนาะตอนที่เสียชีวิตเนาะ จำได้ไหมคะ
จำไม่ได้เลยลืมแล้ว
โอ้จำอายุของคุณยายไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> จำไม่ได้
เพราะว่า
จำไม่ได้
นานแล้วเนาะ
จ้ะนานแล้ว
น่าจะแปดสิบกว่าเลยเนาะคุณป้า
โอ้ ยแปดสิบกว่าแล้ว
แต่ไม่รู้แปดสิบเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวตอนตอนตอนนั้นเบิกเงินเดือนได้ พันพันเจ็ดร้อย ทั้ง คนพิการด้วย
อ๋อ
เบิกสตางค์นะ
เบิกสตางค์แต่ยิน
เบิกสตางค์บ้านในมุยเปือนปรือรวย
อ๋อจ้ะ
ผู้สูงอายุนะ
อ๋อโอ้อนุ
แต่ต้องคนพิการพอแต่อายุก็หนึ่งประมาณในจำบ้าน
อ๋อ จำอายุของคุณคุณยายไม่ได้นะคะ ท่านผู้ชมก็
อืมจำไม่ได้
ก็เอาตามความฝันแล้วเนาะคุณป้าเนาะเพราะว่าถ้าฝันแบบนี้น่าจะมีโชคค่ะเอสคิดว่านะคะ
อืม จ้าจ้า จ้า จ้า
เพราะว่าคุณป้าก็เคยฝัน ถูกมาแล้วเนาะแต่ว่าถ้าใครตีความฝันของคุณป้าถูกก็
จ้า โอ้อันนี้เด้งเลขเด็กเนี่ยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแต่มันเด้งทับเบยใจ
งวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะคุณป้า
โชคดีแต่มันเด้งทับเบยใจ
อ๋อไม่รู้ว่าหวยออกเนาะ
ครบพุดล้อมแต่ตอนนี้อมแก้ม ถ้าอมเบยใจให้ใจช่วยให้เจ็ดใจไอ้ ចេញเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมาទិញទេចោះទេ
อ๋อแล้วคุณป้าได้ตัวเลขมายังไงคะ
หานังตดักអានោះឯងឲ្យ ចំណាប់ណាលេងគេចេញរួចបាត់
อ๋อบ้านเลขโมปีนา
យូសបដូចគ្នាឯង
อ๋องวดที่ผ่านมาคุณป้าก็ฝันได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ចា
แต่ว่าไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ
ไม่ได้ซื้อ
โอ้โหทำไมไม่ซื้อค่ะคุณป้า
ก็ไม่รู้ว่าเลขออก
อ๋อไม่รู้ว่าวันหวยออกเนาะหลงวันใช่ไหมคะคุณป้า
ล งวัน ไปอยู่ชลบุรีไม่เคยซื้อ
โอ้ยไปอยู่ที่ชลบุรีไม่เคยเล่นเนาะ
จ้า
พอมาอยู่นี่ก็ลืมวันนะคะท่านชมเลยไม่ได้ซื้อนะคะ
ลืมวัน จ้า
ก็คิดว่ายังไม่ออกใช่ไหมคะ
จ้า
ตัวเลขก็ออกไปแล้วค่ะ
ถ้านับนับไอ้จะนับเองนะใจរួចបាត់
อ๋อ อ๋อว่าจะไปซื้อแต่ว่าตัวเลขออกก่อนแล้วเนาะ
จ้า
อ๋อก็งวดที่ผ่านมาคุณป้าก็ฝันได้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าลืมซื้อนะคะก็ถือว่าคุณป้าฝันแม่นมากๆนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ถ้าใครอยากจะตามความฝันของคุณป้าก็เชิญได้นะคะเพราะว่าคุณป้าคุณป้าก็ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมช่วยกันตีดูนะคะว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะเนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
อ่ะคุณป้าช่วยบอก เอฟ ซี ชัดๆหน่อยค่ะว่ามีตัวไหนบ้างคะคุณป้า งานเลขเองละ
មានអីមានតលេខនោះហើយ
อ่ะปรับเทียทำไม
ប្រាប់
จ้ะ
នេះអីហា เก้าศูนย์អាពីទូផងណា
มี ถ้าสามตัวก็ห้าเก้าศูนย์
ចា
หรือไม่ก็เก้าห้าศูนย์เนาะ
ក៏សង ទួ ចា
แล้วก็ตัดเล่นสองตัวด้วยใช่ไหมคะ
ចា
ก็ถ้าตัดเล่นสองตัวก็มี เก้าห้าห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะแล้วก็
จ้า
ตัวไหนอีกแล้วตัวหนึ่ง
ก็ ตัวไหนอีก
ห้าเก้า
ติงรัวรัวตัวนะเจ็ดศูนย์เจ็ดเอ้ยเจ็ดห้าเจ็ดตัวนะ
โอ้คุณป้าชอบเจ็ดห้าห้าเจ็ดด้วย
เตะเอากี่ติงมือนะ
อ๋อ
เจ็ดห้าห้าเจ็ดพองตัวนะ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตีเป็นตัวไหนนะคะก็
แล้วแต่ทางนู้นกี่ ตีแล้วแต่ชอบตี
แล้วแต่ชอบเนาะ
อ๋อจ้า
คุณป้าก็อยากให้ เอฟ ซี ช่วยตีความฝันใช่ไหมคะคุณป้าเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยตีความฝันของคุณป้านะคะใคร
จ้า
ใครตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะเพราะว่าคุณป้าก็ฝันแม่นนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะแอดก็ขอให้คุณป้าโชคดีนะคะในงวดนี้นะคะคุณป้าค่ะโชคดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะที่เล่าความฝันให้
จ้า
เอฟ ซี ฟังค่ะ
จ้า
โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ